ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะ รายงานสรุปผลการดำเนินงานในภาพรวมของกองทุนหมุนเวียน ประจำปีบัญชีพุทธศักราช 2562 กองทุนทั้งหมด 115 กองทุน ดิฉันให้ความสนใจทุนหมุนเวียนที่ มีกฎหมายเฉพาะเกี่ยวกับ การประเมินผลและจัดให้มีการประเมินผล การดำเนินงานจำนวน 9 ทุน ดิฉันให้ความสนใจเฉพาะลงไปอีกค่ะท่านประธานคะหน้า 5 ค่ะ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ 4.3.10 เพิ่มโอกาสและสนับสนุนการเข้าถึง การศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเสมอภาคและทั่วถึง ดิฉันอยากให้คณะกรรมการนโยบายบริหารทุนหมุนเวียนกระทรวงการคลัง ผลักดันโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานั้นกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า โดยประมาณมี 7,000 กว่าโรงเรียนทั่วประเทศค่ะ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาคิดคำนวณคร่าวๆที่คนจะจบม.3 นะคะ ท่านประธานเป็นครูเก่าทราบค่ะว่าโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานั้นจะมีตั้งแต่ อนุบาลป.1 ถึงป.6 และม.1 ถึงม.3 ม.3 เนี่ย 7,000 กว่าโรงเรียนคร่าวๆนะคะโดยประมาณจะมีจำนวนประชากรใน1โรงเรียนประมาณ30 คนถ้ามี30 คนนี้ค่ะท่านประธานคะจะมีนักเรียนอยู่ทั้งประเทศ 7,000 กว่าโรงเนี่ย 210,000 คนซึ่งจะจบ การศึกษาม.3 ในวันที่ 25 มีนาคม 2564 นี้นักเรียนกลุ่มนี้อายุ 15 ปีค่ะเป็นส่วนใหญ่ เป็นวัยที่ต้องอยู่ในโรงเรียน ดิฉันเปรียบเทียบให้ท่านประธานผ่านไปถึงผู้มาชี้แจงได้ทราบคร่าวๆดังนี้ว่า อำเภอของดิฉันเนี่ยอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครมีประชากรประมาณ 170,000 กว่าคนเนี่ยนะคะทีนี้อำเภอที่ใหญ่กว่านี่อำเภอเมืองเนี่ยก็ประมาณ 210,000 กว่าคนเท่าๆกับประชากรเนี่ยถ้าเอาเด็กเหล่านี้ไปรวมกันแล้วไม่เรียนต่อ จากอะไรคะทำไมดิฉันถึงสนใจกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศถ้าไม่เรียนต่อ 50% เท่านั้นล่ะค่ะ เป็น 105,000 คนเลยนะคะ ครึ่งอำเภอเลยที่คนจะไม่มีความรู้แล้วคนที่ออกจากระบบการศึกษาเนี่ยไปไหนคะ ถ้าผู้หญิงไปเป็นเด็กนั่งดริงก์ ประเทศชาติพัฒนาแค่ไหนคะ สิ่งที่ตามมาก็คือท้องก่อนวัยอันควร มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร แล้วเด็กผู้ชายล่ะคะเด็กผู้ชายก็ไปอยู่ตามนั่งร้านเป็นพนักงานโบกรถเป็นพนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหาร พัฒนาประเทศชาติไม่ได้ฉะนั้นนี่ผู้ที่กำหนดนโยบายจะต้องดูกสศ. ดิฉัน เรียนอีกครั้งว่าหน้า5ค่ะหน้า5ค่ะดังนั้นแล้วนี่ตรงนี้นะคะ ดิฉันอยากให้กสศ.กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานี่ต้องช้อน เพื่อให้โอกาสกับโรงเรียนขยายโอกาสทั้งประเทศ ทั้ง 7,000 กว่าโรงเรียนเพราะการลงทุนด้านการศึกษาพัฒนาคนพัฒนาชาติค่ะบันไดดาวเด็กยากจนกลุ่มนี้จะต้องเอื้อมถึงและได้ไต่ ไปให้ถึง ซึ่งดวงดาวและความฝันของเขาด้วยกองทุนกสศ.ค่ะ ผู้มาชี้แจงจะต้องผลักดันนโยบายนะคะนั่นคือเรื่องที่หนึ่งในเรื่องของกองทุนค่ะดิฉันมีเรื่องที่สองด้วยค่ะท่านประธานคะ แล้วท่านจะผลักดันยังไงนั้นเด็กดิฉันจะต้องไม่หายไปจากระบบอย่าลืมว่าลูกหลานไทยทั้งนั้นเป็นห่วงจริงๆค่ะหากรัฐใดไม่รู้ผู้ลำบากจะอยู่ยากแม้นลากไปก็ไร้ผล หากรัฐใดไร้น้ำใจให้ปวงชนความยากจนจะเดือดดาลทุกชานเรือนเรื่องที่สองค่ะกองทุนพัฒนาไฟฟ้า บทบาทของกองทุนหมุนเวียนที่มีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม 4.3.5 กองทุนพัฒนาไฟฟ้าซึ่งมี 17 เป้าหมาย เป้าหมายที่ 7 คือการสร้างหลักประกันให้ทุกคนสามารถเข้าถึงพลังงานอย่างยั่งยืนและเป็นธรรมสอดคล้องกับพลังงานสะอาด ไม่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมภายใต้วิสัยทัศน์ทุกคนต้องเข้าถึงพลังงานที่ทันสมัยราคาหาซื้อได้และเชื่อถือได้และ ยั่งยืนต้องสำเร็จในปี 2573 ท่านเขียนไว้นะคะ 4.3.5 ค่ะ องค์กรบางแห่งที่ตระหนักถึงความสำคัญของพลังงานสะอาดและลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เป็นแบบอย่างที่ดีท่านก็ทำเป็นตัวอย่างตามที่ระบุไว้แล้วในนี้แต่น้อยค่ะทีนี้ดิฉันเห็นการเปลี่ยนแปลง ที่ดิฉันเดินทางเป็นประจำเนี่ยนะคะดิฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงมากๆคือโรงเรียนประจำอำเภอเกือบทุกอำเภอมีการสร้างอาคารเรียนแทบจะทุกอนูของพื้นที่ของโรงเรียนประจำอำเภอเกือบทุกอำเภอทั้งประเทศทีนี้กองทุนพัฒนาไฟฟ้าควรนำเสนอนโยบายต่อกระทรวงศึกษาธิการว่าให้ใช้ระบบแผงโซลาร์เซลล์ เต็มหลังคาตึกไปเลยค่ะเพื่อประหยัด ค่าไฟฟ้า ท่านตามไปดูสิคะค่าไฟฟ้าโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนั้น 300,000 400,000 500,000 เป็นล้านก็มีทีนี้เราใช้ระบบแสงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราจะใช้ แสงแดดฉายของดวงอาทิตย์นี่ให้เป็นประโยชน์ต่อ ประเทศไทยมากที่สุดโดยเฉพาะภาคอีสานบ้านดิฉันนี่ค่ะท่านประธานคะ แล้ง7 เดือนแดดแรง7 เดือนนะคะ ฉะนั้นนี่หลังคาตึกนี่มันควรเปลี่ยนแปลงได้แล้ว เนี่ยค่ะดิฉันเสนอเรื่องสุดท้ายค่ะท่านประธานคะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครของดิฉันนี่ค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครตอนนี้การเรียนการสอน เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะอะไรคะ เพราะว่าไฟตกค่ะท่านประธานคะไฟตกค่ะหม้อแปลงมันเล็ก เนี่ยค่ะหม้อแปลงเล็กแล้วไฟไม่พอทั้งโรงเรียนก็ขอให้ผลักดันนโยบายกองทุนนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับ